มาแจกครับผม
มีของมาแจกนะครับวันนี้
ใช่ครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานจัดการให้นะครับผมว่า
ให้ลุ้นเอาว่าคืออะไร แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมีทีมงานแจกให้นะครับ
ครับผม ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ให้ทุกคนจริงเหรอ
ทุกคนทุกคน
ทุกคน
ทุกคนครับ อะไรนะ
เฮ้ยเอาดิ
ว่าไม่รู้ผมโดนบีบมาอย่างนี้
ไม่ทุกคน
อ๋อไม่ไม่ทุกคนขนาดนั้น
ก็ว่าอยู่
ผมพูดไม่จบอะ ผมพูดไม่จบ อะไรนะครับ อ๋อเอาตังค์ห่างจากผมเหรอ
ยืนใกล้ๆกัน
เอาอะไรอะ
ยืนใกล้กันกว่านี้ได้ไหม
บองสลังโอนมาแล้ว บองสลังโอน
เปลี่ยนคำอื่นได้ไหมลูก
<laughs> ไม่มีแล้วหมดโควต้าแล้ว
ไม่เต้น ไม่เต้นครับ ไม่เต้นครับ ฮะ อาสอนสอนอาสอนสอน
เพลงสอน
เต้นไม่เป็นจริง
เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่จริง
อะไรนะครับ
มีคลิปมีคลิปมีมี
อะไรนะ
ว่าเต้นเป็นอ่ะ
มีคลิปเหรอ
ใช่
ว่า
ใช่
ว่า
เต็มทวิตเลย
ทำไงดี
ใคร
หลักฐานที่
นี่เหรอ
เป็น
อาเต้นอาเต้นอาเต้นให้ดูรอบหนึ่ง
มันร้องว่าไงนะ อ่ะลอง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 
ใช่เป็นเสือ โอ้ เอลเขาบอกเอลไปไหน
อ๋อวันนี้ไม่ได้พกมาเอาเก็บไว้ อะอะไรนะ ไม่มีกล้ามด้วยไม่ได้เอามา
มีคนอยู่ข้างนอกเลยนะพี่มิน นี่นะครับ
ดีนะครับ
มานั่งตรงนี้ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ
โอ้
ฮะ
ไหนไหนไหนชวนคุยหน่อยชวนคุยหน่อย
พี่ข้างหลังมีมีถามอะไรไหมครับพี่
ครับผมถามได้ถามได้
ครับครับ
ถามถามได้ถามได้ถาม โอ้ยโอ้ยไม่ต้องลุกนะ ครับผมสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
เอาดีครับ ฮะอะไรครับ
แม่เขาถามว่าปิงปิงไป cast ซีรีส์ผ่านไหม
อ๋อ เอาความจริงไหม ยังไม่ได้ไปเลยครับ พูดจริงยังไม่ได้ไปเลย เอาจริงนะ เอาไม่พูดดีกว่า ไม่คือ ไม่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  ไม่ไม่ไม่ดีกว่า
ใช่ใช่อย่าให้พูดเยอะเดี๋ยวหลุดไม่ใช่อะไรมันเป็นแบบว่าความลับทางบริษัท
โอ้ย แล้วก็ช่วงนี้นะครับจะสงกรานต์นะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เออ
พักผ่อนเยอะๆ
ครับปะแป้งได้ครับ เพราะว่า ถ้าสิวขึ้นเดี๋ยวเอา CeraVe ล้างครับผม
อ่ายังยังยังอยู่นะ
แต่ว่าดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้แดดร้อนมากนะครับเดี๋ยวแบบเป็นไข้นู่นนี่นั่นนะครับ
ใช่ช่วงนี้แดดร้อน แต่เหมือนทุกวันนี้เหมือนบางทีก็เหมือนจะตกก็ไม่ตกนะฝนใช่ป่ะ
มันอั้นมันอั้น
มันอั้นมันอั้นไว้อยู่
มันหวยอ่ะมันอั้นอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เออครั้งก่อนที่เราเอ้ยผมหรือว่าที่ปิงพูดนะไม่ถูกใช่แปด
เลขอะไรเลขอะไร จริงเหรอ
อะไรนะหกสามหกสามสามหกอะไรไม่รู้
จริงเหรอ
จริงเราถูกด้วย
จริงเหรอ
ใช่แต่เขาไม่เชื่ออ๋อโอเค
ส
โอเค
สรุปใครบอกถูกนะอ๋อมีน
เอ้าผมเหรอเอ้าผมว่าปิงบอกเอาเหรอฮะอ๋อ
อะไรนะครับก็
งวดนี้เหรอ
ก็ไปแจกเงินครับผม
งวดนี้
งงมากงงมาก
บอกไปแล้ว
ผมลืมเอาจริงไหม
บอกอีกก็ได้
ลืมลืม
เลขแปด เลขแปดแปด
แปดอีกแล้ว
บอกหวยเหรอ
แล้วก็แปดแล้วก็แปดแล้วก็แปด
แปดอีกแล้วเหรอ
คือเปลี่ยนเลขบ้างเขาบอก
เอ้าก็มันออกทุกงวดอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู
ค่าปรับรวมประมาณสามล้านเมื่อวานเนี่ย
ไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวสามร้านโดนทุกร้านไงสามร้านใช่ไหม
แพง ข้างหลังมีอะไรถามไหมครับ
โอนสลันบอ
ฮะฮะฮะ
เบบี้ที
แปลว่าอะไรอ่ะ
ให้เต้นให้เต้น
เอ้าแปลว่าอะไร
ให้ปิงปิงเต้นเบบี้ทีอะ
อ๋อเสื้อใช่ป่ะเป็นวิธี
ใช่ไหมผมหมดผมหมดโควต้าแล้วเอาจริง
ต้องสอนนะต้องสอนถ้าไม่สอนก็เต้นไม่เป็น
เออจริง
เอาจริงว่ามันมีคนเต้นเป็นไหมเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึง
จริงเหรอ
วันนั้นใครใครมาเต้นกับมีนนะโทรโทร
คนไหนคนไหนฮะนี่เหรอเบบี้ทีเวทีเป็นของคุณแล้วครับ
นี่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะเร็วขึ้นมาเร็วหรือว่าข้างหลังอยากเต้นเบบี้ทีไหมครับมีใครไหม
เจ็บเข่าแล้วลูก
เนี่ยไม่เห็นมีใครอยากเต้นเลย
เขาอยากดูเขา
อ้าวเราก็อยากดูเธอเต้นบ้างเนี่ยเออ
เธอสอนก่อนสอนก่อนสอนก่อน
ฮะ นี่เหรอ
เต้นไปแล้วเต้นไปแล้วโดนไปแล้ว
เต้นไปแล้วเมื่อกี้
โดนไปหลายทีด้วย
รอ
ใช่ช้ำไปหมดแล้ว
ฮะ
ไม่มีไม่มีกล้ามมีแต่ก้างไม่มี
มีแต่อะไรนะ
ก้าง
โอ้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เห็นเพิ่งออกกำลังกายด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
สุดๆอ่ะ
ฟิตนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาฟิตนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นโกหกนั่นผู้เล่นผู้เล่น
ร้อยโล
ผู้เล่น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 
ผมตกใจ วิ่งกี่วันมาร้อยโล วันเดียว วิ่งไปไหนร้อยโล
ผมพูดเล่น อ๋อวิ่งวิ่งในใจทุกคนครับ ฮะ เหนื่อยมากอ่ะ คือวิ่งเสร็จต้องกินสตรอเบอรี่เลย ใช่ ครับ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ อย่าไปพูดถึงมันเลยเสียดายตังค์มาก เสียดายมาก
ก๋วยเตี๋ยวแพงเนาะ วันนั้นก๋วยเตี๋ยวแพงมาก
ก๋วยเตี๋ยว แพงสุดในชีวิตเป็นแล้วแหละจริงๆงงมากจานละห้าสิบห้าไปกินสองชามคือตอนแรกอ่ะ เฮ้ยแต่จริงๆนะเดี๋ยวนี้กินอะไรชามเดียวไม่ค่อยอิ่ม จริงๆตอนแรกปิงกินชามหนึ่งใช่ป่ะแล้วปิงก็แบบเออเหมือนแบบยังไม่ค่อยอิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ปิงก็เลยกินอีกชามหนึ่งแต่ปิงก็ปิงก็คิดถึงว่าแบบเออถ้าปิงกินแค่ชามเดียวอ่ะปิงอาจจะไม่โดนล็อกก็ได้นะคือเขาอาจจะมาชามสองที่ปิงกำลังกินไงเข้าใจป่ะเออปิงก็เลยแบบเออดูงี้กินชามเดียวก็พอเดี๋ยว
อ่าคือโดนล็อกตอนชามที่สอง
ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดไปเองไงเผื่อแบบ ฮะ
พอกลับบ้าน
พอกลับบ้านชอบกินที่ร้านอ่ะ
ไม่ ไม่คือ
ร้อนดี
ไม่คือปิงเล่าว่าคือที่ตรงเนี้ยคือจอดมาตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่เด็กแล้วไม่เคยโดนเลย
อืมไม่เคยโดนเลย ฮะ ใครทำ
สอนอไหนสอนอไหน จะไปให้รางวัลสอนอเขา
สอนอ เปลี่ยนเรื่องดีกว่า เปลี่ยนเรื่อง
อันนี้คือได้เข้าไปแบบกินข้าวฟรี
ข้างหลังว่าไงครับข้างหลัง อะไรนะครับข้างหลัง ฮะข้างหลังเขาว่าอะไรนะ
คิดถึงมาก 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 เขาบอกว่า
อาสารฝันหน่อยอาสารฝัน เต้นไงอ่ะ
เอ้า
เห็นเขาเต้นกันอะไรแบบ
ยืนใกล้กันกว่านี้ได้ไหมคะ
นี่ไงผมจะให้เขาเต้นไง
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะเต้นเต้นเต้น
มา
ก็เขินอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้โห พี่นี่ประมาณโอ้โหสี่ห้ารอบอะวันนั้นอะ
จริงเหรอ
จริง
เอออายจริงอ่ะอย่าลงเลยนะ อายอ่ะ
เอาเขาลงไปแล้วไม่ทันแล้ว
เออไม่ทันแล้วลูก
มีคนบอกตูดผมโด่งมากเลยเหรอ จริงเหรอ ตูดเด้งอะครับ
เต้นหน่อยโอนสองร้อยลูก
ฮะ
เต้นหน่อยโอนสองร้อย ค่ะเจ๊ค่าก๋วยเตี๋ยวให้
พูดจริงนะ
จริง
เดี๋ยวให้พี่ทีมงาน
เฮ้ย
ฮะ
ค่าปรับแพงกว่า
โอเค พี่ทีมงานบอกว่าเหลือห้านาทีนะครับ ยังไงดี อะไรนะอะไรนะ อ่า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 
ยังไม่ทันเต้นเลย
เร็วๆหมดเวลาแล้วลูก
ฮะ
เร็วๆหมดเวลาแล้ว
หมดก็หมดไม่เป็นไร ใช่ไหม เอาไหมอ่ะ ฮะ
มาไกลมาก
อ๋อมาไกลอ๋อเผื่อบางคนมาจากต่างจังหวัดใช่ไหม
เพื่อมาดู Baby T เนี่ยนะ โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
ทำด้วยมีนปิง
ฮะ
เออ
โอ้โห
ถ้าไม่เต้นตรงนี้ก็คือต้องเต้นลง TikTok
เออใช่
เมื่อก่อนพี่ก็โดนอย่างนี้แหละพี่เลยเต้น
อ่ะถ้าเราไม่ทำทั้งสองอย่างอ่ะ
ไม่ได้
ก็เขาจะโอ้โหงานหน้าเจออีกแน่นอน
งานหน้าเจออีก
ใช่
รวมพลอีกเจออีก
เจออีก
นะ
แขนสั่นแล้วเร็ว
เออทำทำไปเถอะ
อ่ะ
ไหนใครร้องได้ครับผมเอาจริงๆผมร้อง
ฮะ มีเพลง เปิดไหม อ่ะอ่ามาพี่เปิดพี่เปิดผมเต้น อ่ะเอาใหม่ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาอันนี้เฮ้ยเอาจอ
อ่ะเอาใหม่ใหม่
โอ้ย ก็หล่อเกิน